เปิดใจแม่น้องดอม สิบสาม หมูป่าหลังผลชันสูตรออกเผยครอบครัวยังทำใจไม่ได้ เปิดใจแม่น้องดอม สิบสาม หมูป่าหลังผลชันสูตรออกเผยครอบครัวยังรับไม่ได้เศร้าที่สูญเสียทำได้เพียงทำบุญใส่บาตรอาหารที่น้องดอมชอบ จากกรณีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการเสียชีวิตของนายดวงเพชรพรหมเทพหรือน้องดอมหมูป่าซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม อดีตนักฟุตบอลทีมหมูป่าอากาเดมีที่หมดสติเสียชีวิตในหอพักที่ประเทศอังกฤษหลังได้รับทุนฝึกฟุตบอลที่บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมีเมืองเลสเตอร์ โดยผลการชันสูตรทีมแพทย์ได้ลงความเห็นว่าสาเหตุของการเสียชีวิตคือการปลิดชีพตัวเองแต่ยังคงไม่ทราบแรงจูงใจที่แน่ชัดเนื่องจากน้องดอมไม่มีประวัติการรักษาอาการทางจิตและจากการสอบสวนยังไม่พบหลักฐานว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งการสอบสวนและการชันสูตรเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก และมีการสรุปผลเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม หกหก ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกหก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านของน้องดอมซึ่งเปิดเป็นร้านค้าอยู่ภายในตลาดสายลมจอยย่านการค้าชายแดนติดกับด่านพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่งจังหวัดเชียงรายโดยนางธนพรพรหมเทพแม่บุญธรรมของน้องดอมบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางครอบครัวยังรับไม่ได้และรู้สึกเศร้าโศกเสียใจมากกับการที่ครอบครัวต้องสูญเสียน้องดอมไปอย่างไม่มีวันกลับสิ่งที่ทางครอบครัวทำได้และพยายามทำมาโดยตลอดก็คือพยายามทำบุญใส่บาตรใส่อาหารขนมและผลไม้ที่น้องดอมชอบเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ กับน้องดอมซึ่งก็เป็นไปตามความเชื่อและประเพณีนิยมของชาวบ้านที่แม่สาย ช่วงนี้คุณย่าของน้องดอมก็กำลังป่วยทางครอบครัวไม่อยากเป็นข่าวอีกแล้วการตรวจสอบสาเหตุของการเสียชีวิตให้เป็นเรื่องของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง